ເຮ້ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ ตอนนี้เนาะเป็น 17:00 แล้วเนาะพวกเราก็อยู่ที่ ด่านท่านาแล้งเนาะท่านาแล้งเราจะเดินทางเอารถไปไว้ที่สนามบินอุดรเนาะเพื่อจะเดินทางบินจากอุดรไปกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็17โมงมัน5โมงตรงแล้วเนาะพวกเราก็ เตรียมตัวข้ามด่านเราจะบินการบินไทยเนาะทุกคน TG 009เนาะ เวลา8โมง8โมง20นาทีน่ะ8โมง30นาทีเนาะยนต์จะขึ้นเนาะฉะนั้นพวกเราก็กำลังจะเตรียมตัวเดินทาง ไปเอารถไปจอดไว้ที่สนามบินอุดรเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็เวลา18โมง52นาทีแล้วพวกเราก็มาฮอดบ่อนจอดรถสนามบินอุดรแล้วเนาะ เอารถมาจอดไว้นี่ เตรียมตัวไป Check in โหลดเครื่องเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่19โมง58แล้วเนาะ การบินไทยก็มาฮอดสนามบินอุดรแล้ว กำลังย่างเข้ากำลังเข้ามาในงวงช้างเนาะ แล้วก็จะบินกลับไปที่กรุงเทพในเวลา8โมง30นาทีเนาะ ไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา20โมง18นาทีแล้วเนาะ เขาเจ้าก็เอิ้นพวกเราขึ้นเครื่องบินแล้วเนาะ กำลังย่างขึ้นยนต์เนาะทุกคน TG 009เนาะ เรานั่งที่ 53K ที่จริงเวลา boarding มัน20โมงแต่ตอนนี้20โมง15ละ ช้าหน่อยหนึ่ง โอ้ทุกคนตัวสั้นอยู่เสียงเป็นลักษณะ งามขนาดเลย เบาะใหญ่ดี
มีเสิร์ฟอาหาร
เจ้ทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่ในเครื่องบินแล้วเนาะ อันนี้เป็น Airbus A320-200 เนาะที่เราขี่สุดแล้วนี่เนาะ2อาทิตย์ที่แล้วนี่อาทิตย์นี้มาอีกแล้ว
ได้ครับโทรไลน์บ่ได้ยินบ่ครับ
แต่รอบนี้เรามานั่งเกือบท้ายๆเลยเนาะ
เหรอโทรยังครับ
เกือบท้ายๆเลย 53K ทุกคนมันจะมี Wi-Fi พร้อมเนาะ
อืม
นี่ Connect Wi-Fi
โทรเมื่อกี้ได้ยินบ่บ่ได้ยิน
แต่จะเบิ่งได้แต่ส่ำนี้ เบิ่ง YouTube ได้ฟังเพลงได้ต่อ เลือกภาพยนตร์
ขึ้นเครื่องแล้วครับ
บนเครื่องกรุณาแสดงตัวต่อพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Attention please.
หลายอยู่ครับผม ถึงไสละครับ ถึงไสละพากันถึงไสละ
แต่ส่ำนี้ ยนต์38ดอล คนเราขี่การบินไทยเนาะ มันเป็น full service มันก็เลยได้ขนม กับน้ำดื่มพร้อมเนาะ กับสุดแล้วนี่มาก็ได้ตัวนี้เลยทุกคน ตอนนี้มาก็ได้ตัวนี้คือกันแซ่บ
Cabin crew prepare for landing.
ท่านผู้โดยสารครับ การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจะเรียบร้อย และสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับ
คิดว่า
มีสูงกว่าเขาอีกก็มีใช่ไหมทำไมไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ก็ไม่มีปัญหาใช่ อันนี้อุปกรณ์ไม่ดีอะ
เห็นรถไฟใต้ดินอะไรอะก็ไม่ลงใช่ไหม
ใช่ข้างล่างไม่มีปัญหา
ข้างในที่หนักกว่า
เออ ข้างล่าง
ก็เขาเจอก่อนเขาเจอ
เจอก่อนวิ่งหนัก อันนี้อุปกรณ์ติดนี่ไม่ดีเลย
ไม่ได้หรอกนะ ไม่นะคอนโดอะไรก็ซื้อไม่ได้
ทุกคนตอนนี้ก็ 21:49 แล้วพวกเราก็ฮอดสนามบินสุวรรณภูมิแล้วเนาะ แต่ว่า เราต้องซอกรถไป
รีวิวเลยไหม
เข้าไปในเมืองกรุงเทพเนาะเพราะว่า
รีวิวมาเอาโมบิลรถ
เรามามื้อนี้มันที่28เดือน3มันเกิดแผ่นดินไหวอยู่ประเทศพม่าเนาะ กระทบมาฮอดกรุงเทพ ถึงมื้อเรามาพอดีเลยทุกคน จักสิเป็นจั่งใด สิกลับไปในเมืองจั่งใดก็บ่ฮู้เลยทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปซอกรถเพราะแอร์พอร์ตเรลลิงหยังก็ปิดหมดเลยว่าซั่นเดะ เดี๋ยวต้องเบิ่งตัวจริง ทุกคนบินในประเทศเขาเจ้าปิดฮ้านไวเนาะ แมคโดนัลด์ก็ปิด
เห็นนี่คือบุเคยเห็นหรอ
ว่ะ
เห็นกันหรอก็คือ
เห็นแต่ฮ้านนี่ปิดซื่อๆก็เลยแปลกๆตา ในเบอร์เกอร์คิงยังเปิดอยู่ ไปรับสัมภาระอยู่ชั้นเอี้ยวหั่น 21:57 แล้วเนาะ แล้วเอี้ยวมาให้ไป รับสัมภาระ ว่าฮ้านปิดหมดเลย เหลือแต่น้อยเดียวฮ้าน
ก็คุ้นนะแถวบนนี่นะ คุ้นคำใด
เราบ่เคยมาลงติ
เขาไม่เคยมาลงตอนเย็นนี่หรอ โอ้คุ้นแล้วดีเด้กันเราเขาหันเด้เราเขาเข้าแต่ไปกระบี่ให้เด้จือวะ
มิราโค มิราโคเรา เตรียมตัวไปซ่อมรถกลับโรงแรมตอนนี้
บ่มีรถกลับตอนนี้
Bally Suite Silom เดี๋ยวไปซอกรถกัน มาถึงช่วง after shock earthquake สำหรับ
ถึงจะ แผ่นดินไหวพอดีเลยเป๊ะเลย
มี
เพื่อไปภายในประเทศ
ไป
เยอะเลยนะ
ไปเอาเครื่องอยู่เบอร์2 เขาจะบอกว่าเบอร์2
5 ทุ่ม
ไปเครื่องกระเป๋าสายพานเบอร์2นี่เด้อ นี่ทุกคนหลังจากหับกระเป๋าแล้วก็ออกมาจากทางออกเอเนาะ ไป นี่มีรถเมล์บริการฟรีไปดอนเมืองพร้อม ต้องออกประตู2เนาะ ไป รถแท็กซี่รถไฟฟ้า คนมื้อนี้ก็ยังมีคน เดินทางเต็ม
ไป จะย่างไปทางไหน ย่างไปหาตัวไอ้คนไอ้รับตรง ว่ารถไฟสายสีแดงมันเปิดบอตอนนี้ เรลลิงใช่ไหมไอ้ผลเรลลิงเปิดบอตอนนี้ครับพอเปิดแล้วเมื่อที่เข้าไป
ไปใส่เกาะ
ที่เข้าไปเกาะ สีลมจังไหน
สีลม
สี BTS สีลมจังไหน
ทุกคนคนก็ยังเดินทางปกติเลยมื้อนี้ เป็นวันที่แผ่นดินไหวเนาะ
รอคอใครก่อน
คนยังเต็มคือเก่าอยู่เลย ทุกคนแอร์พอร์ตเรลลิงปิดซ้ำ แสดงว่าเราต้องได้ไปซอกรถทางอื่น เพื่อจะเดินทางเข้าไปแถวสีลม ไป คนยังคึกคักอยู่เลย คนเรามา ช่วงที่เป็นแบบนี้ รถแอร์พอร์ตเรลลิงกับปิดซ้ำต้องได้เดินทางด้วยรถแบบอื่นเดี๋ยวเราจะไปซอกรถกัน ทุกคนตอนนี้ก็จะไปขึ้นรถ อยู่ที่ทางออกประตู7เนาะ S1 ขี่รถ S1 เนาะไป มันจะลงไปแถวสีลมพร้อมเนาะ ผู้โดยสารติดค้างเต็มเลยทุกคน บรรยากาศ สุดยอดเลยนักท่องเที่ยวก็มาเต็ม นักท่องเที่ยวมาเต็มกรุงเทพ แต่รถพัดหยุดแล่นซ้ำทุกคนก็ โอ้ยยังไง นะคนรอคิวขึ้นแท็กซี่เต็มเลย ตอนนี้ ขอบคุณครับ ຕ້ອງໄປລົງບ່ອນໃກ້ສຸດເດີ້ເຕັງ ລົງບ່ອນໃກ້ສຸດມາ. ຕ້ອງຂຶ້ນລົດຄັນນີ້ທຸກຄົນ. ເທົ່າໃດ? ມາທຸກຄົນ ຄັ້ງແລກໄດ້ຂີ່ລົດເມອອກຈາກສະໜາມບິນເນາະ. ປົກກະຕິຕ້ອງໄດ້ຂີ່ແອພອດເຣວລິງ ແຕ່ມື້ນີ້ຂີ່ລົດເມ. ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປລົງໃສຈຶ່ງໃກ້ໂຮງແຮມເນາະທຸກຄົນ. ຕິດຕາມກັນວ່າເຮົາຈະໄປລົງໃສ.
ເຫັນວິວ.
ຢ່າເລີຍ ໃຫຍ່ດີ. ທຸກຄົນ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງວະ ໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະ 23 ໂມງ 10 ນາທີແລ້ວ. ພວກເຮົາກະມາລໍຖ້າລົດແກັບເນາະທຸກຄົນເນາະ ລົດໂບດເນາະ ເພື່ອຈະໄປທີ່ສີລົມເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າລົດ BTS ບໍ່ເປີດ ພວກເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຂີ່ແບບນີ້. ອັນນີ້ຢູ່ແຖວຫຼານຫຼວງເນາະ ອັນນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແຖວຫຼານຫຼວງ. ນັກທ່ອງທ່ຽວກະບໍ່ມີລົດຕາມໆກັນເລີຍ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍນັ່ງລົດໂບດເນາະ ໄປທີ່ໂຮງແຮມຢູ່. ໂອ້ ແຖວນີ້ບັດ ເອີ ທຸกคน ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວເນາະ ສີລົມ.
โฮงแฮมที่พวกเราพักอยู่แถวนี้เลย Bally Suite Silom นี่เนาะทุกคน คนหลังปะ
No, it's okay. เอาวะ Bye.
คึกคักขนาดเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไป Check in โรงแรมกัน
ເຮົາໃຫ້ເຂົາແຕ່ 40
เด้ทุกคน โฮงแฮมที่พวกเราเຄີยพัก Bally Suite Silom เนาะ แล้วเราก็จะเข้ามา Check in วันนี้คือเก่า ทุกคน ตอนปีกายเนาะ พวกเราก็เคยมาโรงแรมตัวนี้เนาะ เดือนประมาณเดือน 11 ตอนนี้พวกเราก็มาอีก ตอนนี้กำลังทำการ Check in เนาะ Check in คนนอกคึกคักขนาดเลยทุกคน มื้อนี้เป็นวันศุกร์แน่ ก็เลยคึกคักดี ນີ້ທຸກຄົນ ຫ້ອງນີ້ເຮົາໄດ້ຫ້ອງ 803 ເນາະ. ເອົ້າ ຄືມີໜ້ອຍຫ້ອງແທ້ ມີໄດ້ສາມຫ້ອງຫວາ ສີ່ຫ້ອງ. ອໍ ຊັ້ນນີ້ມີສີ່ຫ້ອງ. ອັນນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນຫ້ອງກັນ. ນີ້ທຸກຄົນ ໂຮງແຮມ Bally Suite Silom ເນາະ. ຮອບແລກນີ້ເຮົາມາ ເຮົາເອົາຫ້ອງໃຫຍ່ ແຕ່ຮອບນີ້ເຮົາມາ ເຮົາເອົາຫ້ອງນ້ອຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວເຂົ້າເບິ່ງຫ້ອງນ້ຳກັນກ່ອນ. ຫ້ອງນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ມີອ່າງເນາະ ປະຕູເລື່ອນແບບນີ້. ແຕ່ວ່າຈະເປັນບ່ອນຫ້ອງແບບນີ້ ອາບນ້ຳເນາະ. ມີແວ່ນ ມີສະບູຕ່າງໆໃຫ້. ບໍ່ ບໍ່ມີ. ນີ້ມີແຕ່ຈັ່ງຊີ້. ດຽວມາເບິ່ງທາງດ້ານນອກກັນ. ຈະມີຕູ້ເສື້ອຜ້າ ມີແວ່ນໃຫ້ເນາະ ແວ່ນບັກໃຫຍ່ເລີຍ.
ຄົນບຣາຊິວຄົນໜຶ່ງ.
ງາມຢູ່ເດ້ເນາະທຸກຄົນ ຫ້ອງເປັນຫ້ອງຕຽງດ່ຽວ. ມີອັນນີ້ ກະຮູ້ສຶກວ່າກວ້າງຢູ່ເດ້ທຸກຄົນ ຫ້ອງກວ້າງຢູ່ເນາະ. ນີ້ ປ້າ ມີແວ່ນຕັ້ງສອງອັນໃຫຍ່ໆພຸ້ນຫວາ. ໜ້າແວ່ນມີໂຕນີ້ ມີໂຕນີ້ ແວ່ນໃຫຍ່ຂະໜາດເລີຍ. ນີ້
ຖ້າມັນດົນແລ້ວ ທຳອິດຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍຊິຊວນເຈົ້າຍ່າງ ແຕ່ໃຄຈະຕັດສິນໃຈເນາະ ຊັ້ນແລ້ວມັນ
ມີອັນໄດເປົ່າຜົມ ນ້ຳດື່ມໃຫ້ ມີໂທລະທັດເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະມີອີ່ຫຍັງ ຕູ້ເຢັນຢູ່ໃນພີ້.
มีกาต้มน้ำหยังพร้อม มื้ออื่นพวกเราก็จะย้ายโรงแรมเนาะไปนอนอยู่โรงแรมโนโวเทลเนาะทุกคน มื้อนี้แม่นเรานอนอยู่ตัวนี้ก่อนเนาะ Bally Suite Silom เราจองได้คืนละเท่าไหร่ก่อนนี่ 39 ดอลลาร์วะ
เช้าไป
วะ ประมาณ28 ดอลลาร์เนาะทุกคนประมาณนั้น1,000ปลายบาท โอเคอยู่ มีแว่นบักใหญ่ให้เบิ่งเลยนะ
ป้าปัดซอยอัน
ทุกคนข้างหน้านะครับเพราะว่ากันมีขายอาหาร เต็มนะ มีขายอาหารเดี๋ยวรถไฟฟ้าแล่นแล้วทุกคนนะ ไฟฟ้าเริ่มแล่นแล้วเนาะเขาจะแฝงแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปกินอาหารกัน ตอนนี้มันแถวสีลม ซอย เราจะมานั่งกินข้าวกันก่อน
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
เอาน้ำไว้ไหม รถแล่นไว้ไหลเลยเบิ่งนะ โอ้ทุกคนวันนี้ก็เตรียมตัวกลับไปนอนพักผ่อน
เอามาข้างนี่เด้
มื้ออื่นจะได้มารอลินต่อ
ข้างสลิปเห็นเป็นใส่สัตว์เลยไม่เอาเนาะ
ขายสลิปเนาะ มาเเข้าโรงแรมกัน สำหรับมื้อนี้เมื่อยสุดๆเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนสบายดีเช้าวันเสาร์เนาะ เนี่ย โรงแรมของพวกเราตอนเช้าก็เป็นประมาณนี้เนาะ นี่ เลี้ยวออกไป เห็นวิว แต่เป็นวิวตึก นะทุกคน เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับสบายอยู่เนาะ มีกระจกบักใหญ่ๆ โรงแรม Bally Suite Silom เนาะตัวนี้ ในตอนเช้า พวกเราพักอยู่ชั้น8เนาะทุกคน วิวนี่ก็บ่มีหยังเห็นแต่ลานจอดรถเขาเจ้า ได้ยินเสียงรถไฟฟ้าน้อยหนึ่ง